สวัสดีครับ นักสะสมคนรุ่นใหม่ FC ที่ติดตาม ช่องสมาคม ชาแนล เป็นกำลังใจให้กับช่องมาโดยตลอด คนชอบเหรียญที่ติดตามคลิปของช่องสมาคม ชาแนล วันนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมาแนะนำเหรียญแปลกให้ทุกคนได้รับชมกัน ก่อนที่จะแนะนำเหรียญนะครับ เพื่อนๆ ก็ขอทำความเข้าใจอย่างนี้ว่า คลิปนี้ไม่ใช่คลิปที่ทางช่องของเราประกาศรับซื้อนะครับ และก็เป็นเหรียญที่ทางช่องไม่ได้รับซื้อด้วยนะครับ ก็นำมาให้เพื่อนๆได้ชมความแปลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมคนรุ่นใหม่ FC ที่ให้กำลังใจคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นคลิปแนะนำนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาถามว่าซื้อจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคลิปนี้เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญที่เรารับซื้อ แล้วก็ไม่ใช่คลิปที่ประกาศรับซื้อนะครับ ก็เพียงแต่นำเหรียญแปลกมาให้ดูมาให้ชมเท่านั้นเองนะครับ เหรียญแปลกเป็นยังไงนะครับ ก็ไปชมนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญธรรมดานะครับ เป็นเหรียญปกติทั่วไป ไม่ใช่เหรียญแปลกนะครับ ก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญแปลกนะครับ ดูนะครับบนเส้นผมนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับ ท่านครูบาอาจารย์ที่ใช้ภาษาพื้นบ้านนะครับ ดูบนเส้นผมจะมีเนื้อเกินนะครับ อยู่จุดหนึ่งนะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่จุดหนึ่งบนเส้นผมนะครับ ในขณะเดียวกันเหรียญนี้ไม่มีนะครับ เหรียญนี้ไม่มีนะครับ ดังนั้นก็เลยให้เหรียญนี้เป็นเหรียญแปลก เพื่อนๆก็อาจจะไม่มี มันก็เป็นการหายากเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่มีกันทุกคนสาเหตุที่ไม่มีกันทุกคนก็เลยนำมาทำคลิปแนะนำให้ดูเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่จะมาประกาศรับซื้อสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ จุดแปลกที่สองนะครับ เพื่อนๆนะครับ อยู่ตรงหัวแม่มือนะครับ อยู่ตรงหัวแม่มือก็จะเป็นลักษณะเหมือนรูปสัตว์ เหมือนรูปหมี เหมือนรูปหมูป่านะครับ อยู่ที่ตรงพอสำเภานะครับ ตรงหัวแม่มือตรงพอสำเภานะครับ ดูสวยงามนะครับ ในขณะเดียวกันเหรียญนี้ ตรงพอสำเภาปกติไม่มีอะไรเลย มีแต่สระโอนะครับ ครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ